วันนี้ก็มาถึงมงคลชีวิตในหัวข้อที่ว่า มงคลที่ 17 การสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลอันสูงยิ่งทีเดียวนะ ต้นไม้ที่เกิดรวมกันเป็นป่าดง แต่ละต้นย่อมช่วยกันพยุง ย่อมช่วยกันต้านลมพายุให้แก่กัน จึงยืนต้นอยู่ได้นาน ผิดจากต้นไม้ที่เกิดอยู่โดดเดี่ยว แม้จะเป็นไม้เจ้าป่าสูงใหญ่ก็ตาม แต่เมื่อต้องลมพายุตามลำพัง ย่อมหักโค่นลงได้โดยง่าย เช่นกัน คนที่มีญาติอยู่พร้อมหน้า ก็ย่อมมีผู้คอยช่วยเหลือ คอยต้านมรสุมชีวิต ผ่อนหนักให้เป็นเบา และเมื่อเราทำดีมีสุข มีทางเจริญก้าวหน้า ก็จะมีคนให้ความสนับสนุนนั่นเองนะ นั่นก็คือว่าถ้าเรามีเพื่อนเยอะ มีหมู่ญาติเยอะ ก็จะช่วยกันป้องกันอันตรายได้ง่าย เมื่อมีอันตรายเข้ามาหาตัวก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ หรือแม้เราจะทำหน้าที่การงานก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย หรือแม้จะทำความดีชีวิตเราก็จะทำความดีได้อย่างง่ายๆนะ นี่คือคำว่าสงเคราะห์ญาตินะ คำว่าญาติคือใครเอ่ย ญาติก็คือคนที่คุ้นเคยนั่นเอง คนที่ใกล้ชิดก็หมายถึงบุคคลที่คุ้นเคยและไว้วางใจกันได้นะ โดยทั่วไปคำว่าญาติเนี่ยก็มีอยู่2ประเภทด้วยกัน ก็คือญาติทางโลก แล้วก็ญาติทางธรรมนะ ญาติทางโลกก็แบ่งออกเป็น2จำพวกด้วยกัน ก็คือญาติโดยสายโลหิต เช่น ทวด ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา พี่น้อง หลานเหลน อย่างนี้เนี่ยก็จัดว่าอยู่ในหมู่ญาตินั่นเอง แต่ว่าไม่รวมถึงพ่อแม่ลูกแล้วก็ภรรยาสามีนะ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็จัดว่าเป็นอีกอยู่ในอีกมงคลหนึ่งนะจ๊ะ คืออยู่ในมงคลที่สงเคราะห์ภรรยาและสามี สงเคราะห์บุตรนั่นเองนะ สงเคราะห์บิดามารดา ดูแลบำรุงเลี้ยงบิดามารดา อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคนอยู่ในครอบครัวของเรา ซึ่งก็จัดว่าเป็นมงคลชีวิตที่มาก่อนการสงเคราะห์ญาตินะ คือต้องดูแล ครอบครัวของเราให้ดีก่อน ดูแลคุณพ่อคุณแม่ผู้ให้กำเนิดมา ผู้มีพระคุณกับเราอย่างสูงยิ่งให้ดีก่อนนะ จึงจะค่อยไปดูแลหมู่ญาติได้นั่นเอง อันที่สองก็คือญาติโดยความคุ้นเคยนะ ก็คือญาติที่เป็นเพื่อนสนิทกับเรา ใครก็ตามที่สนิทสนมคบหาใกล้ชิดนะ ก็เปรียบประดุจญาติทางสายโลหิตได้เหมือนกันนะ เพราะว่าความคุ้นเคยก็เป็นญาติอย่างยิ่ง ใครเป็นเพื่อนสนิทกันรู้ใจกันนะ พอแค่มองตาก็รู้กัน อย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นญาตินะ คล้ายๆกับญาติทางสายโลหิตเช่นเดียวกัน อันนี้คือญาติทางโลกนะ ก็คือญาติโดยความคุ้นเคยกับญาติและทางสายโลหิต ต่อมาญาติทางธรรมนะ ญาติทางธรรมก็มีอยู่4เหตุด้วยกันนะ มีเหตุเพราะว่าที่เป็นญาติกัน เพราะว่าบวชเป็นพระให้ เคยบวชเป็นพระนะ มีคนเสีย ปู่ย่าตายายเสีย แล้วก็มีผู้อาสาบวชนาคไฟให้ อย่างนี้เนี่ยก็จัดว่าเป็นญาตินะ หรือว่าบวชเป็นสามเณรให้ก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าบวชให้เอาบุญเอากุศลให้นะก็จัดว่าเป็นญาติ เป็นญาติเพราะว่าให้นิสัย ก็คืออันนี้หมายถึงพระอุปัชฌาย์นั่นเองนะพระอุปัชฌาย์ที่ให้การบวช เวลาเราจะเข้าไปบวชเนี่ยเราก็ต้องไปขอนิสัยจากพระอุปัชฌาย์พระอุปัชฌาย์ก็จะให้นิสัยมาอยู่4อย่าง นิสัย4อย่างนั่นก็คือนิสัยทางด้านบิณฑบาตจีวรเสนาสนะและยารักษาโรคนั่นเองนะก็คือให้รู้จักวัตถุประสงค์ของการใช้ปัจจัย4ให้เป็นนิสัยนั่นเองนี่คือนิสัยนะของพระภิกษุสามเณรนะก็คือต้องดูเอาตัวเองนี่แหละใช้ปัจจัย4ในการฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นนิสัยถ้าเราใช้อย่างถูกต้องถูกวัตถุประสงค์ถูกตามหลักก็จะได้นิสัยที่ดีตามมาถ้าเกิดว่าเราใช้ผิดวัตถุประสงค์ก็จะได้นิสัยที่ไม่ดีเช่นว่าใช้แบบทิ้งๆขว้างๆใช้แบบไม่รู้จักวัตถุประสงค์หรือว่าใช้ไปเพื่อวัตถุประสงค์อื่นเพื่อว่ามัวเมาเพื่อว่าความสวยงามอย่างอื่นนั้นก็ไม่ใช่นะเราก็ต้องรู้จักวัตถุประสงค์ของปัจจัย4ให้ดีนี่ก็คือเรื่องของนิสัยนะเป็นญาติเพราะว่าให้นิสัยให้การบวชนั่นเองอันนี้ก็จัดว่าเป็นญาตินะเพราะฉะนั้นพระอุปัชฌาจารย์ทั้งหลายที่ให้การบวชกับเราก็ชื่อว่าเป็นญาติกับลูกศิษย์นั่นเองนะต่อมาเป็นญาติเพราะว่าสอนธรรมะให้นะเป็นครูบาอาจารย์สอนสมาธิเป็นครูบาอาจารย์แนะนำธรรมะอย่างนี้เนี่ยที่หลวงพี่แนะนำญาติโยมมาเรียนรู้ธรรมะก็จัดว่าเป็นญาติทางธรรมเช่นเดียวกันนะญาติก็มีอยู่2ประเภทนะก็คือญาติทางโลกแล้วก็ญาติทางธรรมตามที่ได้บอกมาแล้วนั่นเองนะ ทีนี้เวลาใดที่ควรจะสงเคราะห์ญาตินะเวลาที่ควรจะสงเคราะห์ญาติก็คือเวลาที่ญาตินั้นได้รับความยากจนขาดที่พึ่ง ญาตินั้นขาดทุนทรัพย์ในการค้าขายทำธุรกิจแล้วก็เจ๊งขาดทุนต้องการคนช่วยเราก็ควรจะไปช่วยเหลือในฐานะญาติพี่น้องนั่นเอง ญาติขาดยานพาหนะในการเดินทางในการขนย้ายของเรามียานพาหนะเรามีรถเราก็ไปช่วยกัน ญาติขาดอุปกรณ์ในการทำกินขาดอุปกรณ์นะเช่นคอมพิวเตอร์มือถือโทรศัพท์หรือว่าเคียวเกี่ยวข้าวอะไรก็ว่ากันไปนะเราก็ไปช่วยเหลือตามที่เราสามารถช่วยได้ญาติเจ็บป่วยไข้หรือว่าตายก็ควรจะไปเยี่ยมไปให้กำลังใจนะเพราะว่าบางทีโรคทางกายมันก็หายได้นะแต่ว่าถ้าเกิดขาดกำลังใจแล้วนี่มันก็หายยากแม้ร่างกายจะแข็งแรงดีแล้วก็ตามอยู่ในโอวาทของหมอทุกอย่างแล้วได้ยาดีได้หมอดีแต่ว่าขาดกำลังใจเนี่ยมันก็หายยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้ามีหมู่ญาติมาอยู่ใกล้ชิดมาอยู่แวดล้อมนี่ก็จะทำให้มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นเวลาญาติเจ็บป่วยนะเราก็ควรที่จะไปเยี่ยมช่วยเหลือญาตินั่นเองแล้วก็เมื่อญาตินั้นมีธุระการงานอันนี้ก็ควรจะไปช่วยนะเวลามีอะไรไหว้วานให้ช่วย ก็ตามแต่กำลังนะจ๊ะไม่ใช่ว่าโอ้ขอให้ช่วยก็ช่วยหมดเลยนะบางทีญาติที่ขอให้เราช่วยก็ไม่รู้จักเกรงใจ เราก็ต้องดูตัวเราเองนั่นแหละว่าเราจะเอ็นดูเขาแล้วเอ็นเราขาด ก็ต้องดูกันไปนะจ๊ะว่าเราสามารถช่วยเหลือแค่ไหนบารมีเรามีแค่ไหนนั่นเองแต่ถ้าเราอยากได้บารมีเราก็ต้องอดทนนะก็ต้องช่วยเหลือแล้วก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานจึงจะได้บุญอย่างเต็มที่จริงๆนะจ๊ะเพราะว่าการสงเคราะห์ญาติก็จัดว่าเป็นมงคลและยิ่งทำเนี่ยก็ยิ่งเป็นบุญบารมีติดตัวไปนั่นเอง ต่อมาเมื่อญาติถูกคดีความหรือว่าถูกใส่ความใส่ร้ายหรือว่าต้องภัยทางด้านกฎหมายต่างๆเราก็ควรที่จะไปช่วยนั่นเองนะอย่างน้อยก็ไปให้กำลังใจไปสอบถามไต่ถามโทรศัพท์ไปคุยว่าเป็นยังไงให้กำลังใจนั่นเองนะเรื่องของการสงเคราะห์ญาติเนี่ยจะเห็นว่าจะง่ายก็เหมือนง่ายนะจะยากก็เหมือนว่ายากนะเพราะว่าคนที่ทิ้งญาติพี่น้องเนี่ยจนตัวเองเสียผู้เสียคนไปก็มีเหมือนกัน คนที่สงเคราะห์ญาติพี่น้องจนตัวเองแทบตายเป็นอันมากก็มีเหมือนกัน <laughs> คนที่ทิ้งญาติไปนะแล้วก็โดนญาติทิ้งไม่รู้จักปฏิสัมพันธ์ให้ดีสุดท้ายญาติพี่น้องก็ทิ้งอันนี้ก็มีหรือว่าคนที่ช่วยญาติมากจนเกินไปให้ยืมไปหมดเลยอะไรก็ให้เขาไปหมดเลยสุดท้ายตัวเองก็ลำบาก แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีขอบเขตนั่นแหละมีขอบเขตที่เหมาะสมมีวิธีการที่เหมาะสมไม่ใช่ว่าใครทำอะไรให้ญาติแล้วจะดีเสมอไปนะจ๊ะเราก็ต้องดูวิธีการสงเคราะห์ญาติที่เหมาะสมเช่นเดียวกันวิธีการสงเคราะห์ญาติเนี่ยก็มีสงเคราะห์ญาติทางโลกแล้วก็สงเคราะห์ญาติทางธรรมนั่นเองนะวิธีสงเคราะห์ญาติทางโลกนั่นเองก็มีอยู่4อย่างนะตามหลักการสงเคราะห์นั่นเองก็คือสังคหะนั่นเองนะสงเคราะห์ก็คือใช้เครื่องผูกน้ำใจญาติเอาไว้ให้เป็นปึกแผ่นโดยใช้สังคหวัตถุ4สังคหวัตถุ4ก็คือทานปิยวาจาอัตตจริยานะอัตถจริยาแล้วก็สมานตตามาดูทานกันนะทานก็คือการให้นั่นเองการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกินแบ่งปันกันใช้ให้ของในยามยากไปเยี่ยมเยียนให้ของขวัญยามมงคลให้ของกินของใช้ยามตรุษยามศาสตร์จีนก็ว่ากันไปนะตลอดจนให้ทุนในการทำมาหากินโดยควรจะตั้งงบกลางไว้สำหรับสงเคราะห์ญาติโดยเฉพาะเลยนะก็คือเราต้องแบ่งทรัพย์ไว้นั่นแหละทรัพย์ชิ้นนี้เอาไว้สำหรับดูแลครอบครัวนะทรัพย์นี้สำหรับทำบุญทรัพย์นี้สำหรับเก็บไว้ในยามมีภัยทรัพย์นี้สำหรับดูแลบิดามารดาทรัพย์นี้สำหรับใช้ในการสงเคราะห์ญาตินั่นเองแล้วก็เมื่อแบ่งปันให้ญาติไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ควรจะไปทวงคืนนะไม่ควรจะไปทวงบุญคุณแต่ถ้าเกิดว่าเขานำกลับมาคืนก็ควรเก็บไว้นะให้มาคืนเนี่ยสมมติให้ไปแล้วไม่รับก็เก็บไว้นะในการใช้สงเคราะห์ญาติในครั้งต่อๆไปหรือว่าให้กับคนอื่นที่เดือดร้อนนั่นเองเพราะว่าญาติพี่น้องก็มีอยู่เท่านี้แหละเราก็ต้องดูแลกันให้ดีนั่นเองนะ ต่อมาข้อที่2คือสงเคราะห์กันด้วยปิยวาจาให้คำพูดที่อ่อนหวานคำพูดที่สุภาพเรียกสรรพนามตามศักดิ์นะเช่นลุงป้าน้าอาทวดปู่ย่านะอันเป็นภาษาของคนรักใคร่เคารพนับถือกันนะถึงจะโกรธเคืองกันก็ตามนะก็ไม่แช่งชักหักกระดูกหรือว่านินทาว่าร้ายกันก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเองนะเพราะว่าท่านก็ยังเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราอยู่ดีนั่นเองหรือแม้แต่ว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องวางตัวกับผู้น้อยให้ดีไม่ใช่ว่าใช้คำที่หยาบโลนเห็นเขาเป็นผู้น้อยพอใช้คำหยาบโลนเขาก็จะไม่อยากเข้าใกล้เพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่ารักนั่นเองนะเราก็ต้องวางตัวให้ถูกต้องในฐานะตัวเองด้วยใช้คำพูดให้ถูกต่อมาคืออัตถจริยานะก็คือทำตัวให้เป็นประโยชน์กับญาติช่วยเหลือเมื่อมีธุระการงานเช่นงานแต่งงานบวชเจ็บป่วยไข้ขึ้นบ้านใหม่ความเป็นความตายงานศพอื่นๆก็ตามเล็กน้อยนะเล็กๆน้อยๆตามที่ตัวเองสามารถจะช่วยได้เป็นกำลังใจให้นะไม่ควรที่จะตัดญาติไม่ควรที่ตัดสายสัมพันธ์ของความเป็นญาตินะมาว่าไม่รู้จักกันแล้วนะมาทีไรก็ยืมเงินตลอดเลย <laughs> อย่างนั้นก็ไม่ถูกต้องนะมาทีไรเจอยืมเงินตลอด อันนี้ก็คือพอเราเดือดร้อนเนี่ยเราจะได้ไปพึ่งญาติได้ไงก็ถือว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะแต่ว่าถ้าจะตัดขาดจากกันก็ไม่ควรตัดนะเพราะว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เรายังแข็งแรงอยู่เรายังดีอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราตัดขาดไปแล้วเนี่ยตัดญาติพี่น้องไปแล้วพอเราเจ็บป่วยไข้หรือว่าเราลำบากขึ้นมาเนี่ยเราจะไปพึ่งพาใครทุกคนมันก็ต้อง พึ่งพิงซึ่งกันและกันนั่นแหละแต่ว่าการจะให้ความช่วยเหลือเนี่ยมันก็ต้องดูตามโอกาสดูตามเหตุปัจจัยแล้วก็ดูตามกำลังทรัพย์ของเราด้วยนั่นเองนะต่อมาสมณตัตตานะ สมณตัตตาก็คือการวางตัวกับญาติให้เหมาะสมกับฐานะ กับตำแหน่งเหตุการณ์สิ่งแวดล้อมเคารพผู้ใหญ่เอ็นดูญาติผู้น้อยเสมอต้นเสมอปลายร่วมทุกข์ร่วมสุขไม่ทอดทิ้งกันนั่นเองสมณตัตตามีอยู่2นัยยะนัยยะที่1ก็คือวางตัวตามฐานะของตัวเองนะเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เราเป็นคุณลุงคุณป้านะก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะก็ต้องวางตัวให้ถูกฐานะเวลามีลูกมีหลานมากราบไหว้ก็ต้องทำตัวเป็นแบบอย่างจะมาสัมมาเลเทเมาให้ลูกหลานเห็นญาติพี่น้องเห็นก็ไม่ได้นะก็ต้องวางตัวเวลามีใครมาเยี่ยมก็ต้องวางตัวให้เหมาะสมกับฐานะนะแล้วก็ต้องทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายด้วยไม่ใช่ว่าพอวันนี้มาแล้วทำดีเอาวันถัดไปปีหน้ามาใหม่เอ้าไม่เห็นได้ทำดีแบบเดิมเลยอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะแต่ก็ต้องวางตัวให้เสมอต้นเสมอปลายร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไม่ทอดทิ้งกันนั่นเองนะก็คือเสมอต้นเสมอปลายก็คือทำตามหน้าที่ที่ตัวเองได้รับนั่นแหละเป็นหลานก็ต้องวางตัวในฐานะหลานเป็น อาเป็นลุงเป็นป้าก็ต้องวางตัวให้ถูกต้องและต้องทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายด้วยนี่คือวิธีการสงเคราะห์ญาติทางโลกนะ4อย่างด้วยกันก็คือทานปิยวาจา อัตถจริยาและก็สมานตตานะทีนี้วิธีการสงเคราะห์ญาติทางธรรมก็ง่ายๆนะไม่มีอะไรก็คือชักชวนให้ญาตินั้นรู้จักการประกอบบุญกุศลนั่นเองรู้จักทำบุญชักนำให้ได้ทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาให้ตั้งอยู่ในศรัทธาสอนธรรมะให้นะชักนำให้บวชชักนำให้ปฏิบัติธรรมนั่นเองก็คือเป็นกัลยาณมิตรให้กับญาตินั่นเองนะนี่วิธีการสงเคราะห์ญาติทางธรรมนะแต่ถ้าเกิดว่าจะไปบอกบุญญาติก็ต้องระวังนิดนึงให้ดูจังหวะเวลาและโอกาสให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวบอกบุญกันไปบอกบุญกันมาจะกลายเป็นเสียญาติพี่น้องกันนะก็ต้องระวังให้ดีนะโดยเฉพาะเรื่องของการขายตรง <laughs> อันนี้ก็ต้องระวังนะจ๊ะบางทีก็โอ้ยเพราะขายตรงนี่แหละเลยกลายเป็นว่ามาทีไรก็โอ้ยอ้วนไปนะ <laughs> หรือว่าช่วงนี้เธอดูซูบซีดเอานี้หน่อยไปนะเอายาบำรุงไปหน่อยไหมเอาอันนี้ไปหน่อยไหมก็กลายเป็นว่าไปขายของให้กับญาติพี่น้องอีกญาติพี่น้องก็กลายมาเป็นลูกค้าอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะจ๊ะก็ต้องดูให้เหมาะสมเนี่ยอย่าเอาเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานนะเอามาทำธุรกิจกับญาติพี่น้องอย่างนี้ก็ไม่ดีนะจ๊ะก็ต้องดูเวลาให้ดีหรือจะบอกบุญถ้าเราปรารถนาดีกับเขาจริงๆชวนมาวัดชวนมาทำบุญอย่างนี้ก็ได้นะถ้าเราปรารถนาดีจริงๆก็ต้องเป็นจังหวะที่เหมาะสมนั่นเองนะการสงเคราะห์ญาตินั้นเป็นความดีนะเป็นมงคลแก่ผู้ทำแต่ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องทำให้ถูกต้องก็คือต้องไม่เอาการช่วยเหลือญาติพี่น้องมาทำให้เสียความเป็นธรรมในหน้าที่ของตัวเองนะดังจะเห็นได้ว่ามงคลชีวิตข้อ 11 12 13 เป็นการสงเคราะห์บิดามารดาบุตรภรรยาแต่การสงเคราะห์ญาตินั้นเนี่ยจะมาอยู่มงคลที่ 17 นะคือต่อจากมงคลที่ 15 เลยนะมัน 14นะแทนที่ 12 13 ถูกไหมเอ่ย11 ก็คือดูแลบิดา 12 คือดูแลบุตรภรรยา 12 คือดูแลบุตรนะ13 คือภรรยาและสามีนะแทนที่ 14 นี่จะเป็นเรื่องของญาติพี่น้องนะแต่ว่าเรื่องของญาติพี่น้องเนี่ยกลับมาอยู่ในมงคลที่ 17 นั่นเองนั่นก็คือว่าเราจะต้องฝึกมงคลข้อที่ 14 15 ให้เรียบร้อยก่อนนั่นก็คือการทำทานนะรู้จักให้ทานก่อนแบ่งปันในพื้นที่ในครอบในบริเวณบ้านเราให้ดีก่อนนะแล้วก็มาทำมงคลข้อที่ 15 คือรักษาศีลนั่นเองทำทานรักษาศีลให้ดีก่อนนะจึงจะค่อยไปสงเคราะห์ญาตินั่นเองซึ่งการประพฤติธรรมคือการรักษาศีลคือไม่ลำเอียงแล้วก็รักษาศีล5นะไม่ผิดอกุศลกรรมบท10ประการนะพอไม่มีความลำเอียงแล้วจึงจะสามารถไปสงเคราะห์ญาติได้เพราะว่าการสงเคราะห์ญาตินี่เนี่ยถ้าเราไม่ดูให้ดีไม่ระวังให้ดีนะก็จะกลายเป็นการเล่นพรรคเล่นพวกไปนะเอาหน้าที่การงาน ฉันเป็นข้าราชการนะอ้าวฉันให้เธอประมูลงานไปเธอเป็นญาติฉัน แบบนี้เนี่ยก็ต้องระวังไม่งั้นเนี่ยจะกลายเป็นว่าเอาหน้าที่การงานของตัวเองนั้นเนี่ยมาเล่นพรรคเล่นพวกเล่นให้เฉพาะหมู่ญาติของตัวเองให้เฉพาะคนที่ตัวเองรู้จักไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเหล่านี้เนี่ยจึงจำเป็นจะต้องมีมงคลข้อที่16ก่อนนะนั่นก็คือการประพฤติธรรมไม่ลำเอียงเป็นกลางแล้วก็ไม่ประพฤติผิดอกุศลกรรมบท10ประการนั่นเองซึ่งการสงเคราะห์ญาตินี้ถ้าเราทำอย่างถูกต้องระมัดระวังทำให้ดีแล้วก็จะได้อานิสงส์ดังต่อไปนี้นั่นก็คือเป็นฐานะป้องกันอันตรายป้องกันศัตรูหมู่พาลไม่ให้สามารถมาทำอันตรายได้นั่นเองเป็นฐานในการขยายกิจการงานของเราให้ใหญ่โตยิ่งขึ้นไปเป็นฐานในการสร้างบุญกุศล เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจซึ่งกันและกันทำให้สนิทสนมคุ้นเคยซึ่งกันและกันทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันในหมู่ญาติทำให้เกิดความจงรักภักดีเชื่อเนื้อเชื่อใจกันทำให้ตระกูลนั้นใหญ่โตมั่นคงทำให้มีญาติพี่น้องมีญาติมากไปทุกภพทุกชาติเป็นแบบอย่างที่ดีแก่อนุชนรุ่นหลังสืบไปแล้วก็เป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เกิดขึ้นกับสังคมและเป็นเหตุให้เกิดสันติสุขไปทั่วโลกนั่นเองนะ ตระกูลใดก็ตามที่หมู่ญาติได้ร่วมกันสร้างสรรค์จรรโลงวงวานให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนาก็จะเป็นที่เกรงขามแก่บุคคลทั้งหลายแม้ผู้มุ่งร้ายก็ไม่กล้ามาเบียดเบียนประดุจความหนาของกอไผ่เหมือนกอไผ่ที่หนาทึบนะที่เรียงตัวกันเนี่ยย่อมไม่มีใครสามารถเข้าไปตัดเอาได้โดยง่ายเหมือนกอบัวที่เจริญงอกงามอยู่ในสระย่อมเป็นที่เจริญตาเจริญใจแก่ผู้พบเห็นฉะนั้นนั่นเอง นี่ก็คือความสำคัญของหมู่ญาตินะถ้าเกิดว่าเราได้สร้างเครือข่ายหมู่ญาติของเราไว้ดีนั่นเองเนี่ยก็จะทำให้เรานั้นมีความปลอดภัยเจริญทั้งทางโลกแล้วก็เจริญทั้งทางธรรมนั่นเองนะวันนี้ก็จะมีเรื่องเล่าประกอบให้ฟังนะจ๊ะก็คือเรื่องของความคุ้นเคยนั้นเป็นญาติอย่างยิ่งตามภาษาบาลีที่ว่าวิสาสะปรมายาตีนะผู้มีความคุ้นเคยสนิทสนมกันเป็นญาติอย่างยิ่งนะแม้ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องท้องเดียวกันแต่ก็เหมือนเป็นพี่น้องคลานตามกันมามีความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันโดยเฉพาะผู้ที่มีศีลธรรมมีทิฏฐิเสมอกันผูกพันกันด้วยบุญกุศลด้วยความดีจะเกิดไปกี่ภพกี่ชาติก็ย่อมเป็นที่รักของกันและกันตลอดไปดังเรื่องราวความคุ้นเคยของญาตินะหลวงพี่ก็จะมีเรื่องมาเล่าให้กับทุกท่านฟังเรื่องก็มีอยู่ว่าในอดีตกาลเนี่ยมีดาบสอยู่ท่านหนึ่งชื่อว่าเกวละดาบสนะได้บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์มีลูกศิษย์ถึง500คนต่อมาเกวละดาบสเนี่ยก็พาลูกศิษย์ทั้ง500นั้นออกไปเสพรสเปรี้ยวและเสพรสเค็มในเมืองนะในสวนของพระราชาพระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นดาบสทั้ง500เนี่ยเข้ามาในสวนของตัวเองก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากเลยจึงนิมนต์ให้ดาบสนั้นไปขบฉันภัตตาหารในพระราชวัง ทรงนิมนต์ให้พำนักต่อนะอยู่ในที่นั้นเนี่ยถึง4เดือนทีเดียวเพราะว่าพระราชาเห็นดาบสโอ้มีความสำรวมมีอินทรีย์ที่งดงามนะก็เกิดความเลื่อมใส ดาบสทุกรูปเนี่ยก็เข้าไปพำนับในพระราชอุทยานที่พระราชาทรงสร้างถวายพระราชาก็หมั่นไปเยี่ยมเยียนเป็นประจำเนี่ยบำรุงอุปถากดูแลดาบสเป็นอย่างดีนะทั้งเช้าและเย็นเนี่ยทรงอุปถากไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อยอย่างดีเยี่ยมเลยนะ ดาบสเหล่านั้นเนี่ยพออยู่ในพระราชวังนะอยู่ในพระราชอุทยานเนี่ยได้เพียงแค่ 2-3 วันเท่านั้นเอง 2-3 วันนะก็เกิดความรำคาญขึ้นมาเนี่ยเสียงอึกทึกคึกโครมในเมืองนะอ้าวเดี๋ยวโคเดินไปเดินมาอ้าวเดี๋ยวกระดิ่งดังอ้าวเดี๋ยวเสียงเกวียนนะอ้าวเดี๋ยวซาลาเปามา <laughs> ซาลาเปาไหมครับซาลาเปาไหมครับเอาแบบนั้นเนี่ยเหมือนเสียงในท้องตลาดนะที่คนเอะอะโวยวายกันเนี่ยก็เลยพากันไปกราบลาอาจารย์บอกว่าจะขอกลับไปอยู่ที่ป่าหิมพานต์ตามเดิมนะ ท่านอาจารย์เกวละดาบสก็ห้ามลูกศิษย์ไว้ว่าเนี่ยวันที่พวกเรามาเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินทรงนิมนต์ให้พวกเราอยู่ที่นี้ตลอด4เดือนนะพวกท่านจะกลับไปก่อนได้ยังไงเราควรจะอยู่รักษาศรัทธาของพระราชากันก่อน พวกลูกศิษย์ก็ต่างสารภาพว่าในที่นี้เนี่ยแม้จะพรั่งพร้อมไปด้วยอาหารหวานคาวมากมายก็ตามนะ ที่พำนับมีความสะดวกสบายทุกอย่างดีไปหมดเลยสวยสดงดงามสะอาดสะอ้านแต่พวกเราเนี่ยกลับไม่มีความสบายใจเลยนะเราอยากกลับไปอยู่ในป่าแบบเดิมเพราะในป่ามันร่มเย็นมีต้นไม้สวยสดงดงามเงียบสงบนะแล้วก็มีความคุ้นเคยนะกับความเงียบสงบเหล่านั้น เมื่ออาจารย์ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมให้ลูกศิษย์เนี่ยสามารถอยู่ต่อไปได้อาจารย์ก็เลยต้องอนุญาตให้ลูกศิษย์นั้นเดินทางกลับไปก่อนได้ก็เหลือเพียงแค่อาจารย์คนเดียวกับลูกศิษย์อีกหนึ่งคนนะที่ชื่อว่ากัปปะดาบสนั่นเองเป็นลูกศิษย์เพียงคนเดียวเท่านั้นที่อยู่คอยเป็นเพื่อนอาจารย์อยู่คอยดูแลอุปถากอาจารย์นะซึ่งวันต่อมาพระราชาก็เสด็จมาเยี่ยมนะเพื่ออุปถากพระองค์ก็ไม่เห็นดาบสมากมายเหมือนวันก่อนเลยก็เลยตรัสถามว่าอ้าวท่านดาบสเนี่ย หายไปไหนกันหมดนะดาบสก็เลยตอบทูลว่าพระมหาบพิตรพวกดาบสเนี่ยไม่คุ้นเคยกับสถานที่อื้ออึงเช่นนี้ก็เลยลากลับกันไปก่อน ต่อมาไม่นานกัปปะดาบสนะซึ่งอยู่เป็นเพื่อนกับอาจารย์ก็ทนไม่ไหวนะบอกขอลากลับไปก่อนแล้วนะอาจารย์ครับกับผมอยู่ไม่ได้แล้วขอลากลับไปเช่นเดียวกันนะแต่ก็ยังไม่ได้กลับไปถึงป่าหิมพานต์นะแต่ก็ยังเป็นห่วงอาจารย์นะก็เลยอยู่พักในลาวป่าใกล้ๆเฉยๆยังไม่ไกลเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นห่วงอาจารย์คอยติดตามข่าวคราวของอาจารย์ว่าจะเป็นยังไงนะซึ่งภายหลัง ท่านดาบสเนี่ยเกวละดาบสก็คิดถึงลูกศิษย์มากเลยนะเพราะว่าลูกศิษย์จากไปแล้วเนี่ยตัวเองเคยมีลูกศิษย์500เคยอยู่ในป่าอย่างสงบวันนี้มาอยู่ในพระราชวังรู้สึกคิดถึงอยากจะกลับไปอยู่บ้านนะก็เลยป่วยเป็นโรคกระเพาะกินไม่ได้นะนอนไม่หลับร่างกายซูบซีดแม้พระราชานะจะรับสั่งให้หาหมอหลวงมารักษาเป็นอย่างดีก็ไม่ดีขึ้นเลยนับวันอาการก็เริ่มกำเริบหนักขึ้นหนักขึ้นทุกวันนะจนอาจารย์ก็นอนซมอยู่บนเตียงกินไม่ได้นะร่างกายซูบผอมพระราชาก็กังวลหนักมากเลยจะรักษาเท่าไหร่ก็รักษาไม่หายนะพระราชาก็เลยอยากจะให้ดาบสหายป่วยนะพระราชาจึงทูลว่าข้าแต่ท่านดาบส โยมเนี่ยอยากให้ท่านหายป่วยถ้าโยมทำได้ก็จะทำให้เดี๋ยวนี้เลยนะแม้ต้องเสียเงินเสียทองมากเพียงไรก็ตามแม้ท่านอาจารย์เนี่ยต้องการทรัพย์สมบัติต้องการอะไรอาหารรสเลิศอะไรโยมก็จะหามาให้โยมจะทำเต็มที่ขอท่านอาจารย์จงบอกมาเถิดอย่าได้เกรงใจเลยนะ เกวละดาบสก็เลยทูลบอกไปว่า มหาบพิตรหากพระองค์เนี่ยปรารถนาจะให้อาตมามีความสุขนะก็โปรดส่งอาตมากลับไปที่พำนักของพวกลูกศิษย์ด้วยเถิดนะส่งอาตมากลับไปในป่าหิมพานต์นะแล้วอาตมาจะมีความสุขดังเดิมพระราชาก็เห็นว่าดาบสเนี่ยคงจะคิดถึงลูกศิษย์ละมังเนี่ยจึงนิมนต์ให้นอนบนแคร่นะแล้วก็ให้อมาตย์เนี่ยช่วยกันหามอาจารย์กลับไปยังป่าหิมพานต์ พระราชายอมแล้วนะสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ก็ได้กลับไปหาลูกศิษย์นะลูกศิษย์คนสนิทที่ชื่อว่า กัปปะกะนะรู้ว่าอาจารย์กลับมาแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยรีบออกไปต้อนรับนะแล้วก็พาอาจารย์เนี่ยไปหากับเหล่าลูกศิษย์ทั้งหมดที่เหลืออีก500คนส่วนลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยเมื่อรู้ว่าอาจารย์กลับมาก็ต่างรีบมาประชุมกันนะพากันมาต้อนรับอาจารย์อย่างรู้ใจถวายน้ำร้อนถวายผลไม้แด่อาจารย์ที่อาจารย์ชอบใจนะในไม่นานเนี่ยในเวลา3วันเท่านั้นเองโรคกระเพาะของอาจารย์ก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยนะดาบสก็มีผิวพรรณผุดผ่องประดุจดังทองคำเหมือนเดิมเลย อมาตย์ที่ติดตามมาเนี่ยรอส่งดาบสอยู่นะก็สงสัยว่าทำไมเนี่ยอาการป่วยปางตายของท่านดาบสเนี่ยจึงหายเป็นปลิดทิ้งอย่างรวดเร็วเลยทำไมท่านจึงทอดพระเนตรท่านจึงทอดทิ้งพระราชาเนี่ยผู้จอมมนุษย์ทั้งหลายผู้เป็นราชาทั้งหลายผู้สามารถบันดาลสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างให้เนี่ยแล้วกลับมายินดีในที่อยู่ในป่าที่อยู่ในอาสมของตัวเองเนี่ยทำไม เกวลดาบสก็เลยตอบนะด้วยคำที่ไพเราะว่า คำไพเราะเนี่ยชวนให้สบายใจนั้นมีอยู่ในหมู่ญาติต้นไม้เป็นที่เพลิดเพลินใจมีอยู่ในที่นี้ดูก่อนท่านอมาตย์นะคำที่ลูกศิษย์ทั้งหลายของเรากล่าวดีแล้วย่อมทำให้เรายินดีผู้คุ้นเคย กันจะกินอาหารที่อร่อยหรือไม่อร่อยในที่ใด อาหารที่บริโภคนั้นก็อร่อยอยู่ดี เพราะรสทั้งหลายมีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งเพราะความคุ้นเคยนี่แหละอาตมาจึงหายป่วยได้เร็ว ท่านอาจารย์หายป่วยนะว่าเพราะว่าได้กลับมาหาลูกศิษย์นั่นเองที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกัน เห็นไหมว่าความคุ้นเคยนั้นเป็นญาติอย่างยิ่งแม้บุคคลนั้นจะมิใช่ญาติแท้ๆก็ตามแต่เราก็มีความรู้สึกเสมือนว่าเป็นหนึ่งญาติผู้ใหญ่ที่สนิทสนมคุ้นเคยเพราะความคุ้นเคยที่แท้จริงไม่ได้ผูกพันกันที่ทรัพย์สินสมบัติหรือว่าวัตถุภายนอกแต่ผูกพันกันด้วยคุณธรรมความดีอยู่ไกลกันแค่ไหนใจก็คิดถึงกันอยากกลับมาอยู่ใกล้กันเหมือนญาติทางธรรมของเราที่มีความคุ้นเคยกันในการสร้างความดีจะอยู่ไกลกันแค่ไหนจะอยู่ไกลกันแค่ไหนใกล้กันแค่ไหนเนี่ยทันทีที่มาเจอกันก็จะเกิดความคุ้นเคยเหมือนหมู่ญาติที่พลัดพรากจากกันไปนานแล้วกลับมาสร้างบารมีด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะดังนั้นนี่การสงเคราะห์ญาตินั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะใครที่เรา รู้จักกันคุ้นเคยเนี่ยก็ไม่ควรที่จะตัดสายสัมพันธ์กันนะจ๊ะก็ควรที่จะรักษาความเป็นหมู่ญาติรักษามิตรไมตรีสงเคราะห์หมู่ญาติรักษาหมู่ญาติเอาไว้นะเพราะว่ายามใดก็ตามที่เราประสบภัยหมู่ญาตินี่แหละก็จะเป็นผู้ช่วยเหลือเราจะเป็นคนที่คอยมาทำให้เรานั้นได้สามารถพ้นภัยอันตรายทั้งหลายได้นั่นเองดังเรื่องของเกวลดาบสเนี่ยที่นำมาเล่าให้ฟังนะแม้จะอยู่ในสถานที่ที่พรั่งพร้อมก็ตามจะอยู่ในที่ที่พระราชาเนี่ยทรงมอบให้ก็ตามเพียบพร้อมทุกอย่างแต่ว่าความคุ้นเคยกับลูกศิษย์ของตัวเองนั้นก็เป็นสิ่งที่คุ้นเคยอย่างยิ่งเลย เพราะฉะนั้นในความคุ้นเคยนั้นจัดว่าเป็นญาติอย่างยิ่งแต่ถึงกระนั้นเกวลดาบสก็ไม่ใช่ว่าจะตัดขาดพระราชานะก็ยังคงรักษาพระราชาเป็นประดุจญาติทางธรรมนั่นเองนะเผื่อว่าในยามใดก็ตามที่มีอันตรายก็สามารถที่จะนึกถึงพระราชาแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพระราชาได้นั่นเองนะดังนั้นเรื่องการสงเคราะห์ญาติเนี่ยก็คือการสร้างเครือข่ายคนดีนั่นเองในหมู่ญาติของเราให้เกิดขึ้นวันนี้ก็นำเรื่องราวของการสงเคราะห์ญาติมาเล่าให้กับทุกท่านฟังนะว่าการสงเคราะห์ญาตินั้นเป็นมงคลอันสูงสุดทีเดียววันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะเดี๋ยวเรามาฟังมงคลที่18ในวันพรุ่งนี้กันจ้า วันนี้ขอเชิญนำกราบนะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงปฏิบัติธรรมให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายเร็วพลันเทอญ